ก็ขอสวัสดีสมาชิกอีกครั้งนะครับ คลิปต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในการเรียนคอร์สของการพันมอเตอร์นะครับ การพันมอเตอร์ของผมคอร์สที่ตั้งไว้นะครับ ก็จะมีการเรียนพันมอเตอร์พัดลมนะครับ พัดลม สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วอุตสาหกรรมนะครับ สิบแปด นิ้วตั้งพื้นนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ อยากเรียนรุ่นไหนก็ยกมาได้นะครับ หรือที่ผมมีสอนรุ่นตามนั้นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ หนึ่งถึงสาม แรงนะครับ สามารถ เรียนได้ตัวต่อตัวนะครับ หรือไม่ก็จะมีคอร์สรวมนะครับ มอเตอร์พัดลมแล้วก็มอเตอร์เครื่องซักผ้าทุกชนิด แล้วก็มีแบบให้แถมให้นะครับ แถม แบบให้ นะครับ แบบ แบบพันเนี่ยนะครับ แบบพันหมายถึงว่าเรียนพัดลมก็มีแบบหนึ่งแบบให้พัดพัดลมหนึ่งแบบ เครื่องซักผ้าก็หนึ่งแบบนะครับ อย่างละแบบนะครับ หรือไม่ก็เรียนทุกมอเตอร์นะครับ ทุกชนิดเลย พัดลม เครื่องซักผ้า พวกสว่านที่มีขดลวด เครื่องปั่น มอเตอร์ปั๊มน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เรียน ทุกๆมอเตอร์ในการพันนะครับ ก็สอนได้ แต่ต้องมีเวลาเรียน มาเรียนนะครับ ต้องมีเวลาเรียน ถ้าทุกมอเตอร์จริงๆก็อย่างน้อยสามวันนะครับ อย่างน้อยสามวัน นะครับ ถามว่ามีที่พักให้ไหม ผมมีให้ครับ อยู่ในร้านนี่แหละนะครับ อยู่ในร้าน มีแอร์ให้ครับ มีพัดลมจะเอากี่ตัวครับ เดี๋ยวผมหามาให้พัดลมนะครับ อยู่อยู่บ้านเยอะมากนะครับ อยู่ร้านเนี่ยมีแอร์ให้นอนนะครับ เดี๋ยวหาผ้าห่มมาให้ครับ ไม่ยากเลยนะครับ พวกนี้ก็มีเตียงมีแคร่ให้นอนหรือนอนพื้นได้ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับ ก็สมาชิกหลายท่านก็มาเรียนแล้วก็นอนที่นี่แหละนะครับ นอนที่นี่ ก็ผมก็ไม่รู้ว่า สมาชิกเขาเปิดแอร์กันไหมนะครับ ส่วนมากก็เห็นแต่พัดลมนะครับ ก็ถ้าหนาวนะครับ ก็เปิดพัดลมห่มผ้า อยู่ที่นี่มัน มันหนาวจริงนะครับ แต่ถ้าเราปิดประตูปิดอะไรแล้วมันเป็นกระจกนะครับ มันเป็นกระจกมันอุ่นนะครับ มันอุ่น แค่เปิดพัดลมเบาๆพอหายใจได้นะครับ อันนี้คือที่พักนะครับ พักฟรีครับ พักฟรี แต่ค่ากับข้าวเราก็แชร์กันหน่อยนะครับ แชร์กันหน่อยนะครับ ผมก็ไม่สามารถถ้ามาพักสามวันขนาดนั้นก็ไม่สามารถที่จะหากับข้าวให้ได้ทุกทุกคาบนะครับ อาจจะเป็นเบื้องต้นก็กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ข้าวเย็นด้วยกัน ตอนเที่ยงก็ หาซื้อกินกันแชร์กันกินนะครับ อันนี้คือ การมาที่นี่นะครับ มาเรียนตัวต่อตัวนะครับ ผมเปิดสอนนะครับ พัดลมมาพูดถึงราคากันนะครับ พัดลมเนี่ยนะครับ อยากจะเรียนกี่วันนะครับ อย่างน้อยเปิดสอน หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยนะครับ ก็ได้แล้วแหละนะครับ สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว ทั้งตั้งพื้นทั้งอุตสาหกรรมนะครับ ได้แล้ว สอง วันเนี่ยนะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ก็คือความสวยงามและความละเอียดอ่อนนะครับ ความสวยงามก็ต้องไปฝึกประสบการณ์นะครับ ตรงนั้นต้องมีเวลาให้ตัวเองนะครับ ฝึกความสวยงามจะออกมายังไงนะครับ ทุกอย่างที่เรียนมาก็คือมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ผ่านแล้วนะครับ คราวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ สองวันเนี่ยผมตีให้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองวันเนี่ยนะครับ พักฟรีหนึ่งคืนนะครับ พักฟรีหนึ่งคืน เฉพาะพัดลมนะครับ สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งวันแรกก็เริ่มเลยนะครับ ผมจะไม่มีทฤษฎีไม่มีบอกอะไรเลย จับมือจับพันให้ปล่อยให้ทำเลย วันที่สองผมปล่อยเลยนะครับ เอ่อ หมายถึงว่าตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองผมปล่อยให้ทำเลย ตัวสอง สาม สี่ ปล่อยให้ทำ เรียนสองวันเนี่ย อย่างน้อยๆต้องสามตัวครับ สามตัวพัดลมสามตัวต้องทำให้ได้ครับ สามตัวมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตั้งพื้น สิบหก นิ้วนะครับ ผนังสักหนึ่งตัว สิบหก นิ้ว แล้วก็ สิบแปด นิ้ว วันสุดท้าย สิบแปด นิ้วนะครับ จะเป็นอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่ อุตสาหกรรมง่ายกว่าพัดลม สิบแปด นิ้ว ตั้งพื้นของพวกฮาตาริครับ สิบแปด นิ้วของอุตสาหกรรมพวกยี่ห้อ Accord หรือไมล่าอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายกว่าพันง่ายกว่านะครับ อ่า อันนี้คือในราคา สองพันห้าร้อย บาท พักฟรีหนึ่งคืนนะครับ พักฟรีหนึ่งคืน ต่อมานะครับ คอร์สเรียนการพันมอเตอร์พัดลม เอ่อ การพันมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าอาจจะอัปเดตขึ้นมาหน่อย เพราะมันเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับ อันนี้คือเครื่องซักผ้า อันนี้เป็นอาจจะเป็นยี่ห้อพวก ซัมซุงนะครับ เครื่องถังปั่นนะครับ ถังปั่นถังซักก็แล้วแต่นะครับ เรา เราไม่มีอุปกรณ์ให้หรือแบบให้กับบ้านนะครับ ท่านมาแต่ตัว แล้วท่านก็จับสอน แล้วก็เดินทางกลับบ้าน ด้วยความรู้แค่นั้นนะครับ เราจะไม่มีให้แบบในการแจกให้หรืออะไรต่างๆ เพราะแบบนี้นะครับ ผมก็ทำจำหน่ายอยู่นะครับ ทำจำหน่ายอยู่ ถ้าสนใจก็สั่งมาทั้งแบบพัดลมแบบสำเร็จรูปนะครับ พันมอเตอร์พัดลม พันมอเตอร์เครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยนะครับ สั่งได้ ราคาของคอร์สเรียนเครื่องซักผ้า สามพันแปดร้อย บาท พักคืนหนึ่งคืน พักฟรีหนึ่งคืน นะครับ ต่อมาเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับหนึ่งแรงสองแรงนะครับ อย่างน้อยๆคุณต้องเรียนสองวันนะครับไอ้ตัวเนี้ยปั๊มน้ำนะครับ ในราคา ห้าพันแปดร้อย บาท อ่า ห้าพันแปดร้อย บาท สมาชิกสงสัยนะครับหรือสอบถามมา ทำไมมันแพงจังอาจารย์ มันแพงจริงครับ แต่ที่มันแพงเพราะอะไรหนึ่งผมต้องเตรียมลวดให้ท่านครับ ลวดมอเตอร์นะครับถ้าเป็นเครื่องซักผ้าก็จะเป็นตั้งแต่เบอร์ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามนะครับ และแต่ละยี่ห้อนะครับใช้เบอร์ต่างกันนะครับ เบอร์อาจจะไม่เท่ากัน นะครับ เบอร์สามสิบ สามสิบเอ็ดใช้สามสิบสามอย่างเงี้ย รันใช้ยี่สิบเก้าสตาร์ทใช้ สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย นะครับผมต้องเตรียมลวดนะครับลวดหนึ่งนะครับ ผมสั่งซื้อจาก บริษัทโรงงานโดยตรงนะครับ เคลือบ สองชั้นนะครับลวดนะครับ ทั้งมอเตอร์พัดลมทั้งมอเตอร์เครื่องซักผ้านี่นะทั้งมอเตอร์ปั๊มน้ำนี่นะครับ โลหนึ่งนะครับรวมส่งแล้วอ่ะหนึ่งโลนะครับรวมส่งผมตีราคารวมส่งนะครับหนึ่งโลเนี่ย นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับตีห้าร้อยเลยนะครับหนึ่งโลนะครับ ถ้าสั่งหลายโล นะครับ ค่าส่งเท่าเดิมนะครับแต่ มันส่งหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็ตามน้ำหนักอยู่ดีนะครับถึงเขาจะบอกว่าค่าส่งหนึ่งครั้งต่อห้า ต่อเท่านี้นะครับ <coughs> แต่มันก็หนึ่งกล่อง หลายโลมันก็ชั่งตามน้ำหนักอยู่ดีนะครับอ่า อย่างน้อยๆผมต้องสั่งสองสาม สองสามขนาด ขนาดละหนึ่งโลครับอ่าเพื่อที่จะเอามาให้ท่านเรียนและคิดดูนะครับ สองสามขนาด จากห้าร้อยพันพันห้า นะครับ แค่เครื่องซักผ้า สามพันห้าร้อย นะครับ และอุปกรณ์อย่างอื่นอีกนะครับถ้ามาเรียนเยอะผมก็ต้องเตรียมเครื่องกอไว้ให้เรียนอีก ก็ต้องซื้อมาให้ท่านอีก พวกลวดพวกสายไฟพวกตะกั่วบัดกรีก็ต้องเตรียมมิเตอร์ก็ต้องพอนะครับ อ่า ถ้ามาเรียนหนึ่งคน ก็ดีหน่อยนะครับ ก็ดีหน่อย มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับหนึ่งแรงสองแรงเนี่ยห้าพันแปดร้อยบาท อย่างน้อยๆสองวันนะครับ คุณต้องอยู่สองวัน ถ้าคุณอยู่วันเดียวคุณก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ คุณก็จ่ายเงินให้ผมได้ฟรีๆนะครับ นอนตีพุงอยู่อีกหนึ่งวันนะครับ คุณได้มามาวันเดียวนะครับ ผมตีให้นะครับ คุณอยากมาสามวันมาได้ครับ มานอนสองคืนก็นอนได้ครับ ขอให้คุณกลับไปแล้วคุณได้ครับนะครับ แต่เรื่องอาหารก็แชร์แชร์กันนิดนึงนะครับ แชร์กันนิดนึง ส่วนอีกถ้าเป็นคอร์สเรียนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์พัดลมกับมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ผมมีแบบให้ท่านกลับบ้านอย่างละชุด มอเตอร์พัดลมหนึ่งชุด มอเตอร์เครื่องซักผ้าหนึ่งชุด ก็รวมเป็นสองชุดนะครับ ราคาเรียนคือ หกพัน บาท อันนี้เรียนสองวันก็ได้ครับ เพราะว่ามอเตอร์พัดลมกับมอเตอร์เครื่องซักผ้าสองวันได้เลย จบเลยครับหนึ่งวันก็พัดลม สองวันก็เครื่องซักผ้าเสร็จเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันง่ายครับ ถ้ารู้พัดลมแล้วเครื่องซักผ้ามันจะทำง่ายครับ อ่า แต่มอเตอร์ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์ที่ใช้แรงเครื่องปั่น พวกใช้ทุ่น เอ้ยไม่ใช่ ที่มอเตอร์ใช้แรงพวกปั๊มงานหรือมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์หิน หินเจียอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะมีนานหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็สองวันสามวันนะครับ มันอาจจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องทำงานกับเวลามอเตอร์หนึ่งตัวกับหนึ่งแรงสองแรงสามแรงก็ทั้งวันนะครับ ทำทั้งวันถึงจะเสร็จนะครับ เพราะเราทำงานคนเดียวนะครับ ถ้าอันนี้คือ หกพัน บาทนะครับ ทั้งมอเตอร์พัดลมเครื่องซักผ้านะครับ แบบก็สองชุดนะครับ อย่างละแบบนะครับ ถ้าเรียนทุกมอเตอร์เลยนะครับ ผมตีให้นะครับ ทุกมอเตอร์ตีให้ สามถึงห้า วันนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่น บาท พักกี่คืนมากี่คืนก็ต้องพักตามนั้น กับข้าวนะครับ ก็เหมือนกันครับ แชร์กันนะครับ เช้าทานกับผม กินกาแฟ ขนมนมเนยกินข้าวนะครับ ส่วนมากผมจะทานข้าวเหนียวนะครับ ถ้าใครอยู่ปากใต้หรืออยู่ภาคกลางทานข้าวเจ้านะครับ ก็ต้องแจ้งผมนะครับ ข้าวเจ้าข้าวสวยก็มีนะครับ ข้าวสวยก็มี ส่วนมากก็อยู่ในที่นี่ก็มีแต่อาหารที่ขายนะครับ เป็นอาหารลาวนะครับ อาหารไทยส่วนมากก็ต้องตอนเย็นนะครับ อันนี้เรื่องคอร์สในการเรียนพันมอเตอร์นะครับ เพราะผมต้องทำคลิปชี้แจงสมาชิกก่อนนะครับ ว่าหลายท่าน ว่าเรียนอยู่ไหนอ่าคราวนี้มา ชี้แจงสถานที่นะครับ สถานที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ที่ผมเปิดร้านอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เปิดร้านรับสอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อยู่ที่เนี่ยเป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุดรธานี ในตัวอำเภอเมืองเลยนะครับ ใจกลางเมืองเลย อยู่หลังโรงแรมบ้านเชียงครับ ถ่ายคลิปอยู่ตรงเนี้ย ตรงหน้าผมเนี่ย คือประตูทางเข้าออกด้านหลังของโรงเรียนบ้านเชียงนะครับ นะครับ ก็อยู่ข้างหลังกล้องผมเนี่ยเป็นถนนวิ่งรถผ่านไปผ่านมาตลอด ดูแค่สายตาผมก็รู้นะครับ ถ้ารถผ่านผมก็จะมองซ้ายมองขวานะครับ อันนี้คือสถานที่ บรรยากาศดีครับ เงียบนะครับ เงียบ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เราเงียบมากเลยนะครับ เหมาะในการเรียนมากนะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์จะมีเด็กๆหรือ เอ่อพวก นักศึกษาที่มาเรียน เข้าคอร์สเพื่อที่จะสอบนายร้อยหรือเอ่อโรงเรียนนายร้อยครับ นายร้อยตำรวจบ้าง หรือนายสิบทหารบ้างอยู่ตรงเนี้ย มีแต่มันเป็นสถานที่ซอยที่จะเป็นเรียนคอร์สพิเศษหมดนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ ทั้งมัธยม นะครับ ประถมก็มาเรียนคอร์ส ซ้ายขวาก็มีแต่โรงเรียน สอนพิเศษนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ อาจ จะเยอะนะครับ แต่เงียบวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเงียบครับ ช่วงกลางวัน ช่วงเที่ยงก็อาจจะวุ่นวายหน่อย เพราะเด็กเขาเลิกกันกลับบ้าน อาหารส่วนมากที่ผมกินก็ส้มตำนะครับ สถานที่ก็อยู่ที่นี่นะครับ ปักหมุดไว้เลย หรือไม่ก็โทรหาผมก็ได้นะครับ เบอร์ก็สอบถามอยู่ในเพจนะครับ ถ้าเราแชร์อยู่ในนี้เดี๋ยว มันจะมีปัญหานะครับ มีปัญหาในการบอกเบอร์นะครับ มันก็มี หลายคนนะครับที่เข้ามาก่อกวนในเพจก็ผมก็ไม่ได้ถืออะไรนะครับ ก็อยากจะแชร์นะครับ แชร์คอร์สในการเรียนพันมอเตอร์นะครับ เพื่อที่ให้สมาชิกนะครับสนใจ มันก็มีบางท่านนะครับที่สอบถามผมมานานแล้วนะครับ ว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะมา เข้ามาบ้านแล้วก็มาเรียนนะครับ แต่ก็เงียบไปนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเขาไปจู้จี้นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อยากให้ ไปบังคับให้มาเรียนนะครับ ถ้าคุณพร้อมคุณก็ทักผมมานะครับ สอบถามได้ทุกอย่างครับ สอบถามได้ ว่าคอร์สที่ไหนเรียนที่ไหนเรียนกี่วัน มีที่พักไหมนะครับ ถ้าฟังคลิปแล้วไม่ทันนะครับ สอบถามผมมาในเพจได้ ข้อความก็มีหลายเพจนะครับ มีคนรักพัดลมซ่อม พันมอเตอร์พัดลม แล้วก็เพจ เรียนพันมอเตอร์พัดลม หรือไม่ก็เป็น เพจ เป็นกลุ่มที่เปิดอีกนะครับ ก็มีหลายกลุ่มนะครับ เพจผมทำอยู่สิบกว่าเพจนะครับ มีเพจการศึกษา มีเพจช่างต่างๆนะครับ ก็ ลองสอบถามมานะครับ inbox มานะครับ ก็หวังว่า สิบห้า นาทีในการแนะนำหลักสูตรนะครับ ก็ ทำให้สมาชิก รับรู้เบื้องต้นก่อน ก่อนจะสอบถามมาเรียนจริงนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกครับ